ครับวิดีโอนี้เป็นวิดีโอ CSS3 การใช้รูปแบบทำเป็นกรอบรูปนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เรากำหนดรูปแบบ ของกรอบนะครับ กำหนดความหนา สิบห้า พิกเซลนะครับ แล้วก็กำหนดพื้นหลังให้โปร่งใสนะครับ เพื่อที่จะได้เห็นข้อความภายในกรอบ แล้วก็กำหนดความกว้างครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ พิกเซล อันนี้เป็นการกำหนดระยะห่างนะครับ สิบ พิกเซล เป็นการกำหนด ระยะห่างระหว่างข้อความกับกรอบนะครับ ด้านบนกับด้านล่าง ส่วนด้านซ้ายกับด้านขวากำหนดเป็น ยี่สิบ พิกเซล นะครับ ต่อไปเป็นการกำหนดการเรียงตัวของรูปภาพนะครับ ซึ่งมีอยู่สองแบบก็คือแบบแรกคือ แบบ round ซึ่งสำหรับเบราว์เซอร์บางตัวจะมีการกำหนดเงื่อนไขให้นะครับ ก็จะมีในส่วนของ Safari นะครับ แล้วก็ใส่ ยู อาร์ แอล รูปภาพที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับ ในส่วนของ เบราว์เซอร์ Opera นะครับ ก็จะใส่ในลักษณะเดียวกัน ต่อไปในแบบที่สองนะครับ เป็นแบบ Stretch เราก็จะกำหนด ให้ใช้กับเบราว์เซอร์ Safari เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เบราว์เซอร์ Opera เสร็จแล้วให้ทำการปิดแท็กนะครับ ต่อไปในส่วนของ Body นะครับ เป็นการเพิ่มข้อความเข้าไป ในกรอบที่เราสร้างขึ้นมา อันนี้เป็นการใส่ข้อความให้กับกรอบภาพที่หนึ่งนะครับ ตั้งเป็นกล่องข้อความที่หนึ่ง ต่อไปกรอบภาพที่สอง ตั้งเป็นกล่องข้อความที่สอง ครับ เสร็จแล้วเราก็มาปิดแท็กที่เหลือนะครับ แล้วก็มา preview ดูได้เลยนะครับ เซฟเป็น dot html นะครับ ต่อไปในส่วนของ encoding เรามีภาษาไทยอยู่ เราก็ให้เลือกเป็น ยู ที เอฟ แปด นะครับ เพื่อให้รองรับกับภาษาไทย ครับ ก็จะได้แล้วนะครับ การที่ใช้รูปแบบมาทำเป็นกรอบรูปนะครับ ในส่วนของกล่องข้อความที่หนึ่งก็จะเป็นแบบ round นะครับ ส่วนกล่องข้อความที่สองก็จะเป็นแบบ stretch ครับ